สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รถบ้านฝากขายเจ้าของขายเองมาลงที่ช่องเราแล้วนะครับ กับราคาที่ต้องบอกว่าถูกกว่าหน้าร้านมากๆเลย ได้รถราคาประหยัดไปคุ้มสุดกับ สี่ ประตู Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที สองจุดสอง Manual ปี สองพันสิบสอง ประวัติมือเดียวป้ายแดงเลยครับเพื่อนๆสมาชิกตอนออกป้ายแดงราคาประมาณ เก้าแสน กว่านะ วันนี้เหลือ สองแปดห้า ซื้อสดคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน วันนี้นะครับรถคันนี้จอดอยู่ที่อุบลราชธานี จังหวัดใกล้เคียงวิ่งมาดูได้เลย พร้อมจบได้เลยนะครับ คันนี้เพราะมันสวยจริง ถูกจริงๆ ถูกกว่ารถเก๋ง ปี สิบ ปีอีกนะฮะเพื่อนๆ มันได้กระบะ สี่ ประตู ยกสูงจากโรงงานและที่สำคัญยางเต็มๆครับ ไม่ต้องไปซ่อมบำรุงหรือ maintenance อะไรเลย พร้อมขับขี่พร้อมใช้เอาไปลุยได้เลยครับ หล่อๆแบบนี้ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เพื่อนๆสมาชิกไปเช็คได้เลยนะครับ อย่างผมเองเนี่ยเจ้าของช่องรถมือสองเนี่ยลงรถหลายคันนะครับ โดยเฉพาะ เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยส่วนใหญ่ไม่เคยเจอราคานี้ เพราะเหมือนที่บอกครับ ไม่ใช่เต็นท์ครับ เต็นท์ต้องไปบวกราคา maintenance ต้องบวกในเรื่องของการเก็บงานต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของการขายอีกนะ วันนี้เนี่ยตัวนี้เป็นซื้อโดยตรงกับเจ้าของรถเลยนะฮะ โอ้โหครับ ขับเองกับมือประวัติรู้หมดทุกอย่างครับ ดังนั้นตรวจสอบได้เพื่อนๆ ด่วนเลยนะครับผมราคานี้ไม่มีอีกแล้ว ใครอยู่ใกล้อุบลราชธานี หรืออยู่ที่ไหนวิดีโอคอลก็ได้ครับ จัดส่งรถ ถ้าจัดส่งให้ได้ก็ส่งให้ได้เช่นเดียวกันไม่ยุ่งยากครับ ขอให้เราได้รถคันนี้ไป รับรองไม่ผิดหวัง ยางเต็มๆแม็กสวยๆ สีเดิมๆนะครับ เลขไมล์นะครับ ขอคนรับได้นะครับ สองแสนสองพัน กิโล ผมบอกแล้วครับว่ารถปีแบบนี้วิ่งแบบนี้ถือว่าวิ่งน้อยนะ แต่ถ้าใครได้รถที่ไมล์น้อยๆ ก็อาจจะน่าสงสัยว่ามีกอไมล์หรือเปล่า
ใครมาก่อนได้ก่อนคุ้มค่าแบบนี้ไม่ต้องใช้เงินเยอะ
แต่ตัวนี้ย้ำไมล์แท้ครับ ใครสนใจโทรมาก่อนนะ
สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทรีบด่วนๆครับ
ศูนย์แปดแปดห้าแปดสี่ห้าสามเจ็ดห้า นะครับ
รถบ้านฝากขายตัดสด
ศูนย์แปดแปดห้าแปดสี่ ห้าสามเจ็ดห้า
ราคาดีงาม สมรรถนะคุ้มค่า
ไม่มีอีกแล้วครับ
ได้สี่ประตู
ลงช่องมากันปีกว่าๆเจอคันนี้ถูกที่สุด
ยกสูง Ford Ranger
ย้ำนะครับ
ตัวดูแล
ตัดสินใจได้เลย
ง่ายๆ คุ้มค่าสมรรถนะดี
จะวิดีโอคอลก็ได้ จะวิ่งรถมาดู
ขับดีลุย ๆได้ทุกสภาพครับ
ที่ รถอยู่ได้เลยครับ
ใครที่คิดว่าคันนี้คุ้มค่าและคุ้มราคา
เอาที่ชอบเอาที่ใช่เอาที่สะดวกใครได้ก่อนได้ก่อนเลยนะครับมาเร็วได้ก่อนเลยนะครับ
โทรมาด่วนครับ ศูนย์แปดแปด ห้าแปดสี่ห้าสามเจ็ดห้า
ขอบคุณครับ